ก็ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มใกล้ถึงสนามบินแล้วดูตาก่อนตายังไม่ได้นอนเลย ตาไตลงนะเราต้องไปทำตาสองชั้น เราได้ตาอยู่เงี้ย ได้ไม่หลับ เปลี่ยนนายครับ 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 พ่อมานะ พ่อมานะ เมื่อกี้อยู่บนทางด่วนไม่มีอะไรดูตอนนี้เริ่ม ชะเง้อดูสนใจละ ไอ้หนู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  เปลี่ยนนาย ก็คงไม่กี่วันหรอก น่าจะ สัก 2-3 วัน เพราะน้ำอาจจะลดเร็ว เราดูสถานการณ์นะไม่เป็นไร สนใจเหลือเกิน มองนู่นมองนี่ เดี๋ยวโดน ปอกเดี๋ยวโดนปอก ดู นี่แต่งตัวหล่อ ใส่เสื้อแชมป์ปีนี้แชมป์ปีนี้ นี่คือเสื้อแชมป์ทีมปีนี้นะ เปลี่ยนนายครับ เปลี่ยนนาย ดวงฤดีพี่นี้รักสมัยของดวงใจ ตาแป๋วเลยนะ ตาเธอแป๋วเลยนะ ตอนนี้เรื่องตุ๊กตาเปลี่ยนนายนะตอนนี้เริ่ม 90% แล้วผมคิดว่าโอเคเลยนะ ไอเชียด้วยนะเนี่ยต่อนี่เลยต่อเนี่ยคันรถเก๋งคันนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวพี่เคลียร์
สวัสดีครับ
เปิดเลย เปิดล็อก
เดี๋ยวลง
อ่ะ หายหน่อย
อุ้ยไอ้ไว้ สวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับ
ไปเอากระเป๋าอยู่ข้างหลัง ที่หนึ่งถือถ่ายกับเขาเดี๋ยวผมไปเอากระเป๋าก่อน
นี
โอ้โหพี่จะกระโดดลงเลยเนี่ย
่ <laughs>
เดินได้ไหมเออพี่หนึ่ง อันนี้อีกทีนึงอีกทีนึง
อ๋อ
เอาได้โอเค อุ๊ยเดี๋ยวโทรศัพท์
ไปไหนเนี่ย เป็นนายไปไหนครับ นี่
ให้ก็เดินออกมาเล่นก่อน ให้ก็เดิน
เข้าสนามบินแล้ว ตายโอ้ยเลื่อนนัดหมอกายภาพด้วยนะนัดออกเลื่อนนัดออก
นี่ครับ ตอนนี้เปลี่ยนนายอยู่ ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับตอนนี้ พ่อไม่อยู่หลายวันนะครับ น่าจะหงุดหงิดนะครับพ่อไม่อยู่หลายวันนี้น่าจะหงุดหงิดนะครับ
โอ้เมื่อวานนี้วิ่งแล้วแบบเปี้ยเลยอ่ะ
พ่อไปช่วยน้ำท่วมนะครับที่จังหวัดเลยนะครับไม่รู้กี่วัน ยังไม่ทราบ ตอนนี้ต่อไปนี้ใครจะดูไลฟ์สดก็ต้องดูไลฟ์สดของนภรนะครับนี่นะครับแม่พรนะครับไลฟ์สดของแม่พรแทนไปก่อน อันนี้ผม ปทุม06นะครับผมปทุม06นะครับเดินทางไปพร้อมพี่ท็อปนะครับวันนี้ถือกล้องให้พี่ท็อปชั่วคราวนะครับ พูดไม่เก่งครับแต่ขยันพูด นี่นะครับโอ้ ไปแล้ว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 หอมโอ้โหโอ้โหแอคแอคแอคด้วยนะแอค แอคด้วยนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ๋ เอ๋ ไปแล้วนะ พอไปแล้วนะเปลี่ยนนาย นี่พอไว้บ่ายเลย โอ้
เศร้า
โอเคพอปิดประตูแล้วหมา
ปะ ไปแอร์เอเชีย
นะครับแอร์เอเชียนี่แอร์เอเชียขวามือซ้ายมือมีหมดเลยไม่รู้แอร์ตรงไหน ฟื้ นี่นะครับแอร์เอเชีย ฟื้ ตอนนี้เราก็เดินซิกแซกซิกแซกนะครับ
ตอนนี้เราเดินทางด้วยแอร์เอเชียนะครับ
แอร์เอเชียครับ ฟรีใช่ไหมครับ
แล้ว
<laughs> เหรอ
นกแอร์แล้วนะฟรี
นกแอร์นั่งฟรี
บนจำได้ไหม
ครับ เอ้า
นี่ไม่โหลดนะไม่โหลดนะ
ไม่โหลดครับ แอร์เอเชีย นี่นะครับวันนี้
ตอนนี้ทีมงานถึงแล้วนะครับถึงที่จังหวัดเลยแล้วกำลัง รอเดี๋ยวมารับก็เข้าพื้นที่เลย โอเคเดี๋ยว แค่นี้ก่อนเดี๋ยวถึงที่เลยเดี๋ยวไลฟ์สดต่อนะครับ
โอเคนะครับครับ